เราไม่ควรรับพิธีมหาสนิทอย่างไม่สมควร คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions Abiding in Christ ใกล้ชิดสนิทพระคริสต์
วันที่ 5 มกราคม ความสำคัญของพิธีมหาสนิท ลูกาบทที่ 22 ข้อ 19 พระองค์ทรงหยิบขนมปัง เมื่อขอบพระคุณแล้วก็ทรงหักส่งให้พวกเขา ตรัสว่านี่เป็นกายของเรา ซึ่งให้ไว้สำหรับท่านทั้งหลาย จงทำอย่างนี้เพื่อเป็นที่ระลึกถึงเรา
ขนมปังในพิธีมหาสนิทเป็นสิ่งที่เล็งถึงพระกายของพระเยซู ซึ่งยอมแตกหักและรับความเจ็บปวดเพื่อเรา พระองค์มิได้ทรงตายแทนเราบนไม้กางเขนเท่านั้น แต่ทรงยอมรับบาดแผลเฆี่ยนตีมากมายเพื่อให้เราหายดี ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรม1เปโตรบทที่2ข้อ24 การเข้าสู่พิธีมหาสนิทช่วยเตือนใจเราถึงความทุกข์ทรมานทั้งทางร่างกายและจิตใจที่พระองค์ทรงรับไว้แทนเรา พระกายาหารของพระเยซูในพระวจนะตอนนี้เป็นส่วนหนึ่งของพิธีปัสกา ซึ่งเป็นการเฉลิมฉลองกันปีละ1ครั้ง แต่คริสเตียนในยุคแรกรับมหาสนิททุกสัปดาห์ และบางครั้งก็ทุกวัน เพราะพระคัมภีร์ไม่ได้ระบุไว้ว่าต้องรับมหาสนิทบ่อยแค่ไหน พิธีมหาสนิทเป็นการเตือนใจเราถึงการวายพระชนของพระเยซู เพราะว่าเมื่อใดที่เรากินขนมปังและดื่มจากถ้วยนี้ เราก็ประกาศการวายพระชนขององค์พระผู้เป็นเจ้า จนกว่าพระองค์จะเสด็จมา ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรม1โครินธ์บทที่ 11 ข้อ 26 รวมถึงการเข้าสนิทผ่านทางความตายของพระองค์ เราได้ตายไปกับพระองค์และฟื้นขึ้นจากความตายเพื่อเฉลิมฉลองชีวิตนิรันดร์ร่วมกับพระองค์ ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมโคโลสีบทที่1ข้อ 12 การร่วมรับขนมปังเล็งถึงการเยียวยารักษาและการเป็นหนึ่งเดียวกัน ทรงยอมให้พระกายแตกหักเพื่อให้เราได้กลับเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ ส่วนการรับน้ำองุ่นนั้นเล็งถึงความชอบธรรมทางพระโลหิตที่หลั่งออกเพื่อชำระเรา พิธีมหาสนิทถือเป็นการประกาศโดยความเชื่อถึงการช่วยกู้ที่ยิ่งใหญ่ของพระเยซู เป็นการประกาศสิ่งที่พระเยซูทำสำเร็จแล้วที่กางเขน พระธรรม1โครินธ์บทที่ 11 ข้อ 27 แสดงให้เราเห็นว่าเราไม่ควรรับพิธีมหาสนิทอย่างไม่สมควร คือการรับมหาสนิทโดยไม่ระลึกถึงพระเยซูและพระราชกิจของพระองค์ ดังนั้นทุกครั้งที่เรารับมหาสนิทให้เราระลึกถึงความยิ่งใหญ่ของพระเยซูคริสต์ การไถ่ การช่วยกู้ การจ่ายราคาที่สำเร็จแล้ว ราคาสำหรับการรับการรักษา ราคาสำหรับพระพร การรับความโปรดปราน และรับความเปลี่ยนแปลงอย่างอัศจรรย์ที่พระองค์ทรงทำในชีวิตของเรา เมื่อใดก็ตามที่คุณรับมหาสนิท จงทำให้เป็นช่วงเวลาที่พิเศษ ดังที่พระเจ้าทรงสั่งไว้ คือช่วงเวลาที่เราประกาศสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำสำเร็จแล้วที่กางเขน
ทุกครั้งที่เรารับมหาสนิทให้เรารับอย่างมีความหมาย โดยระลึกถึงพระเยซูคริสต์และสิ่งที่พระองค์ทำสำเร็จแล้วบนกางเขน และเราจะได้รับพระพรจากทุกพระราชกิจของพระองค์
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ลูกระลึกถึงความรักยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่ทรงสละพระองค์เองเพื่อลูก ทรงรับโทษบาปแทนลูกเพื่อให้ลูกได้รับพระพรของพระเจ้าได้ ลูกขอบคุณพระองค์สำหรับการงานที่สำเร็จแล้วบนกางเขนในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน